สวัสดีครับช่องทำมาหาแดกวันนี้ก็ออกมาจับปลาจิ้งช่างหรือว่าปลากระตะ พี่น้องเอ้ย ปลากระตะปลาจิ้งช่างของเรา ยังไม่ได้สักตัวทีเด้พี่น้องเอ้ยวันนี้ เพื่อนวาง ก็ไม่ได้ บรรยากาศธรรมชาติมันลมมันไม่ดี น้ำมันเชี่ยวน้ำมันไม่สวย วางก็ไม่อยู่ เพื่อนวางอยู่ในลำหนึ่ง รู้จะได้ไม่ได้เลย บางวันก็มันมากบางวันก็ไม่มี ที่วางลงไปได้แต่น้ำเปล่าๆไม่ได้ปลาขึ้นมาจากตัวอวนชิ้นใหญ่ <laughs> อยู่อย่างนั้นเนี่ยพี่น้อง เพื่อนก็วิ่งกันบ้านเลยมั้ง มันไม่มีมันก็ไม่มีลำนี้ก็วางอยู่โน่นปูเต็มเลยเนี่ย ไม่ได้วันนี้ก็ตอนเช้าเหรอพี่น้องนะวันใหม่มันยังไม่ อย่างว่าในน้ำในทะเล มันก็ จะได้อย่างใจเราก็ไม่ได้น้ำมันลึกน้ำมันเชี่ยวมากเครื่องเลยพี่น้องเอ้ยการหากิน ระบบน้ำระบบอวน ที่วางเห็นอยู่แล้วปลา พอเจ็บเก็บอวนขึ้นมามาได้สักตัวก็มั้ง ดวงไกลดวงมัน ถึงเวลามันมากมาก ที่วางทีเดียวก็เอาไม่หมด
เดี๋ยวเบียร์
ไม่หมดไม่สิ้น การทำมา กิน ถ่ายพี่น้องได้ดูว่าเรา หาแบบไหนทำแบบไหนหาแบบไหนนะพี่น้องนะ เห็นทุกคลิปทุกคลิปเห็นแล้วก็อย่าเบื่อ ติดตามมาด้วย ชมไม่ด้วย <laughs> คือในนี้เราก็ทำทะเลก็ไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนพี่น้องก็ถ่ายการทำมาหากินให้พี่ให้น้องได้ดูทุกวันทุกคลิป อ่า บางคลิปก็ดีบางคลิปก็อย่างว่า อืม นี่ที่ก็ชมวิวทิวทัศน์ชมทะเลบรรยากาศ ธรรมชาติของทะเลนะพี่น้องนะ เออทะเลสวยบางวันก็ไม่สวยมันอยู่กับระบบอากาศกัน บางวันก็เป็นสีขี้เถ้าวันนี้ก็เป็นสีมรกต สีคราม อืม วันนี้ไม่ได้มาก็ไม่ได้สักตัววันนี้นี่ก็นอนเปกันอยู่ <laughs> ไม่จะถ่ายเปล่า มีแต่ถ่ายเปล่าๆสองวันแล้วพี่น้องเอ้ยออกมาไม่ได้สักวางสักตัว <laughs> ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับเป็นแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยบางทีก็ไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วย <laughs> สวัสดีครับ